เอาของลงจะอากเสริมให้หมดนะ เก็บเขาไปเขาไปได้ซอกนั่นให้ได้ ตู้ลำโพงบ่ได้ใส่บ่ คันใส่ก็ยกออกไปข้างนอกเลย ฮะ สิใส่ตัวใดสัตว์ ฮะ บ่ได้ใส่หลายว่าสิศูนย์พันสิบ่ล่ะ
เครื่องเสียงอาจารย์นี่วัดป่าใส่ตู้ใหญ่ได้เหรอครับ
อ๋ออย่าเอามาเถอะของวัดไผกับวัดมัน
บ่แม่นผมบอกถึงว่า
แม่นบ่เบล เออมาให้หยัง
ใส่ตู้ใหญ่ได้
อันนี้มัน
ตู้ใหญ่ออกมาซอง
อันนี้อยู่คลองแอนตัว เออ เฮ็ดเฮ็ดแอบแอบเข้าไปให้มัน น้อยๆเข้าไปลีๆไปทั้งหันเพื่อเฮาสิได้นั่งทั้งผีหมดน่ะ เออ อ่าตอนนี้ก็ดูลูกเดนเขาทำแต่งสถานที่ งานวันนี้นะวันที่เจ็ดวันงานบูรพาจารย์ ปีนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก เอาตามสภาพ ตกแต่งตามมีตามเกิดนั่นแหละ อะไรที่มัน ลำบากเราก็ จัดแจงเอาเรียบง่ายตอนนี้ก็ตั้งแต่งโต๊ะหมู่บูชา เออ
ให้มันหอดร้อย ขาดบาทนึง เป็นสามร้อยนะ แม่ก็สาธุเอาเงินมาร่วมกันนี่สาธุสาธุ ให้เจ้าไปอันสองร้อยก็ได้ ซื้อของให้พระอาจารย์ใส่บาตรมีขนมอะไรไง เออ ก็ได้เออไปใส่ ซื้อขนมมาให้พระอาจารย์ได้ใส่บาตรมื้ออื่น ก็ร่วมกันผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่เนาะ ผู้ละร้อยสองร้อยผู้ละ หยังก็ตื่มกัน ตื่มไปเออ
อ่าปีนี้ไม่ได้ถ่ายภาพเยอะถ่ายภาพเล็กๆน้อยๆ เออ อืม เออเอาออกไปเลยผ่าน ทุกปีเฮาก็บ่ได้บ่ได้ใส่ผ้าดอก แว่นเราเหรอ ตั้งแต่เช้าใช่ไหม อ่า เอาไว้พับเป็นฉากตัวนั้นเอาตัวนั้นมันเป็นผ้าสกรีนมาเขาก็ต้องใส่ผ้าตัวนี้เป็นตัวร่อง เออเก็บไว้เป็นฉากอีกตัวนึง อะ แผลแขนหายที่มีแผลหัวอีกวะพี่ เออ
นี่เอาของอีกไหม
เออเขาชิดๆไปหันละเออ
นี่เอาไว้ใต้เดี๋ยว
ฮะ ตัวตัวเอท่งน่ะ เออนั่นละ หายังผูกซีดีก่อน เออ แล้วก็ อืม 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 อะไรจัดแจงเบิ่งข้างล่างตัวข้างล่างเนี่ยมันดูดีหน่อย เออพวกผ้าพวกเนี้ย ระวังเปื้อนฝุ่นนะเวลาจะแย่เข้าไปข้างในนะ
อ่ะฟังคุณว่างสะอาดห้อง
เออ
มองใต้ของอาจารย์ อันที่สาม
มันมันว่างวะล่ะ
ว่างสะอาด
เออ อืม ที่ของห้องโรงเก็บของยังไม่เสร็จเนี่ยโรงครัวโรงเครือนี่ เดี๋ยวคงจะได้ ทำที่เก็บของใหม่อีกละ อ่า
คือเอาทุกทาง
อืม
ที่ไปกูก็ยางตามได้เลย
อ่าก็ถ่ายทอดสดบรรยากาศการตกแต่งสถานที่ แต่เพียงเท่านี้แหละพรุ่งนี้ก็ตามสภาพแล้วคุณโยมมีคนมาก็มาไม่มาก็ แล้วไปแล้วก็ทำตามประเพณี วันทำบุญน้อมถวายแด่บูรพาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เรา เราก็ทำของเราอย่างนี้ทุกปีแหละเป็นบุญเป็นกุศลของพวกเรา นะเออได้ช่วยกันลูกเณรก็ได้ ร่วมแรงร่วมใจกัน อ้าวนี่ไก่เนี่ย คุณจักมาทำไม ทำไม อ้าวคุณก้าน บ้าเลยที่มันไม่กลัวนี่มีคนเดียวนี่แหละ
อาจารย์
ฮะ
ไอ้ตามปีใหม่วันหนึ่งเขียนมาแล้วสนองมาเอาอีก
เออ
ไหน
อืม
เอาไว้อย่างนี้ ได้เลย ไว้
ไปปะ คุณไม่เล่นไม่ทำ
ไม่ว่าอยากปีใหม่มาเลย
อืม
นี่นี่
อืม
ตลอดแต่เละเฮ็ดเฮ็ดมีแต่ผู้บ่าวมีมาก
อืม วางทับขาน้องนะลูกวางลงวางทับขาน้องนะ เนี่ยแห้งได้นี่นี่มันพลิกรถเข็นได้คนเลย อืม ไม่ต้องยกไม่ต้องยกเดี๋ยวมันจะทับขา
ดูหนาน้อยๆนะ
เออ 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 ยกไม่ขึ้นหรอกพี่คุณนั่งทับอยู่นั่นน่ะ เออ คุณชักนอนเหรอ เออ เออ
ดีใจ เห็นไหมก็หาคนมา ไม่น่าเรียกไม่น่าว่าเรียกยังเห็น ไอ้เด็กยังเห็นเลย
อืม โยมบอกใครได้เอาซองมาส่งกับมาแน่ได้ เอามาส่งก่อนเนี่ยตอนนี้นับได้บ่ถึงพอสามร้อยซองดอก
โอ้ยบ่ได้เลยทหารอะไรย่อม
เออ เพราะว่าปกตินี่ถ้าคนสิมาหน่อยสิซองสิมาก่อนน่ะนะแต่มื้อนี้ยังเงียบอยู่ ก็บ่แน่ดอกเออ
มีคนมัน
เพราะว่าบอกให้ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งก็เขารับปากกันหลายคนอยู่ว่าสิมา เออ
ฮะ ลูกไม้นี่เขาล่อไปแล้วใช่ไหม
อ่าสำนีละมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะทยอยทายให้เบิ่งอีกต่อไป